สำหรับความเสี่ยงที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีโอกาสพบเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับนั่นก็คือการที่ลูกค้าได้มีการส่งสลิปการโอนเงินปลอมมาให้กับเราแล้วเราจะมีวิธีการตรวจสอบสลิปการโอนเงินนั้นได้อย่างไรบทเรียนนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการตรวจสอบสลิปการโอนเงินจากลูกค้าง่ายๆเพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือครับ เราจะมาตรวจสอบสลิปการโอนเงินจากลูกค้ากันนะครับวันนี้ผมเลือกใช้แอปของธนาคารกรุงเทพนะครับในการตรวจสอบสลิปการโอนเงินจากลูกค้าโดยเรากดเปิดแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยนะครับและทำการเข้าสู่ระบบของแอปพลิเคชันของเราให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราจะพบกับเมนูคำว่าสแกนนะครับซึ่งแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคารอาจจะมีรูปแบบของการวางตำแหน่งของเมนูสแกนที่แตกต่างกันนะครับเราไปเริ่มตรวจสอบสลิปจากลูกค้าได้เลยครับ ให้เรากดไปที่เมนูสแกนนะครับหลังจากนั้นสแกนไปที่สลิปโอนเงินของลูกค้าได้เลยครับ เพียงเท่านี้เขาก็จะโชว์สลิปการโอนเงินขึ้นให้เรานะครับจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินของลูกค้านะครับเราก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับว่าโอนมาจากลูกค้าคนไหนเข้าบัญชีธนาคารของเราหรือเปล่านะครับจำนวนเงินเท่าไหร่วันที่และเวลาในการโอนเงินนะครับสำหรับวิธีสุดท้ายนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถติดต่อกับธนาคารเพื่อสมัครใช้บริการแจ้งเตือนการรับชำระเงินจากลูกค้าผ่าน SMS ได้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างเราเราก็ควรที่จะตรวจสอบการชำระเงินจากลูกค้าให้ละเอียดถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับร้านค้าของเรานั่นเองนะครับ